ก็กราบสบายดีเนาะ มิตรรัก FC แล้วก็ผู้ติดตามนกป่าออนทัวร์ มื้อนี้นกป่ามีโอกาสได้มากราบพระธาตุพนมมื้อนี้ เห็นบ่ เฮาก็มาฮอดเมื่อกี้นี่แหละ อันน่ะที่จุดยืนอยู่ในขณะนี้ก็คือ อุบมุงเนาะ อุบมุงเก็บซากปรักหักพังขององค์พระธาตุพนมองค์เดิมเนาะ เห็นบ่ อันนี้เขาเจ้าก็สิมีการก่อสร้างอิหยัง ก่อสร้างท้าวเวสสุวรรณบ่ ท้าวเวสสุวรรณเนาะ นะ เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ จักหน่อย นี่คือองค์ท้าวเวสสุวรรณเนาะ คาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณ เอาจุดธูป จุดธูปพร้อมบ่ฮะ จุดธูปพร้อมบ่
จุดแล้ว
อ๋อ อันนี้คือคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณ เห็นบ่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งวัตถุมงคลเพิ่น
เมื่อตากเอาก็ได้
เพิ่นมีมันยังได้วัตถุมงคลเพิ่น เห็นบ่
จ้ะ
เฮาเอาไปธูปก็ได้บ่
ค่ะ แล้วแต่เลยค่ะ มาลัยก็ได้จ้ะ ค่ะ เป็นมาลัยก็ได้ค่ะ เป็นมาลัยเป็นพานก็ได้จ้ะ คันบ่อยากเอาดอกไม้ ได้เบิดเลยจ้ะ
อ๋อ อันนี้เป็นธูป เป็นธูปเสี่ยง ธูปอธิษฐานเนาะ อันนี้เนาะ
ค่ะ อันนี้เป็นธูปอธิษฐานค่ะ มันเปียกตอนนี้
อ๋อ
เพิ่นดูแลเมื่อคืนนี่เพิ่นฝนตก ค่ะ ไหว้พระ ไหว้พระธาตุจะเป็นนี่ค่ะ ดอกบัวดอกดาวเรืองนั่นค่ะ
อันนี้บูชาเท่าใดก็ได้บ่ครับ
ค่ะ แล้วแต่ศรัทธาจ้ะ
อ๋อ บูชาตามกำลังศรัทธา เห็นบ่ พญานาคงามงาม เขาเจ้าสร้าง แต่ก่อนบ่มีเด้อ อันนี้เขาเจ้าคือเนาะ แต่ก่อนบ่มีพญานาค อันนี้เขาเจ้าก็สร้างขึ้นใหม่
งามเห็นไหม
เห็นบ่
อันนี้เผื่อแล้ว
อะไรอีกจักหน่อยแล้วจั่งสิเข้าไปไหว้เนาะ กราบองค์พระธาตุกันเนาะ ฝนตกแฮงบ่ครับเมื่อคืนนี่ อยู่บ้านก็ตก ตกตั้งแต่หัวค่ำ อยู่บ้านน่ะตกหัวค่ำแล้วก็จนว่าสอดแจ้งกักจั่งเช้า
เพิ่งลมเมื่อคืนนี่นะ ลมมาก่อนเลยอันดับแรก
พักบ่มีลมเด้อยู่บ้านน่ะ อยู่บ้าน
ลมวืดวืดวืดมา โอ้
แสดงว่ามันก็ตกทั่วอยู่เนาะ
จ้า ทั่วอยู่
ผมอยู่บ้านแพงพุ้นนี่
อ๋อ จ้า
ฝนตกนอนดีขนาดเลยเมื่อคืนนี้
มื้อนั้นผัดบ่ตก มื้อนั้นผัดมีแต่ลม มื้อวันที่ 22 นะ
อ่ะ คือกัน คือกัน
เขาผัดว่าอยู่อันสิแบบ อยู่สิได้ตกแฮง เขาว่าอยู่นาทมบ่เขาว่า อันนั้นน่ะเอาจนหลังคาปี้นเขาว่า
เออ ได้ยินข่าวเขาเจ้าเว้าอยู่ บักเห็บมันยังลง
ค่อยก็ค่อย
อันนี้
แต่ย้านอยู่ได้ลมเมื่อคืนก็ได้
พญานาคนี่เพิ่นสร้างแต่ปีใดครับเนี่ย
จ๊ะ
นี่พญานาคเพิ่นสร้างแต่ปีใด
พญานาคนี่ฮะก็สิแล้ววางงานธาตุนะคะ งาน
อ๋อ ไวๆ นี่
การพระธาตุกุมภา ประมาณมีนาเนี่ยค่ะ องค์ที่สองนี่แล้ว
มาแต่ก่อน
องค์แรกน่ะแล้วตั้งแต่ปี 64 ล่ะค่ะ
มาแต่ก่อนคือบ่มีซะเนาะ
สีน้ำเงินน่ะแล้ว แล้วก่อน อ๋อ แล้วตั้งแต่ปี 64 แล้ว แล้วก็มานี่ แล้วก็มาปีเนี่ย 66 ประมาณมีนานี่แหละจ้ะ ประมาณนี้
อ๋อ วางงานธาตุ
งานธาตุน่ะยังบ่แล้วดี
งานธาตุแล้วมานี่เนาะ
จ้ะ สมบูรณ์ก็ประมาณมีนานี่แหละ
เพิ่นคือบ่เปิดให้เข้าไปเบิ่งทางในหึ
จ้า เพิ่นบ่ได้เปิดจ้ะ
อันนี้หั่นเนาะ
จ้า เพิ่นปิดไว้ ปิดประตูไว้ แต่กี้น่ะให้คนเข้าไปย่างรอบอยู่
อ๋อ
ย่างลอดท้องลอดหยังเพิ่นนะจ้ะ บัดนี้แหละเพิ่นอันนั้นย้านเก็บย้านหยังมันเสียหายนะจ้ะ เพิ่นก็เลยบ่ให้เข้าไป
บ่ อันในพุ้นไหม
จ้า ข้างในอะบ่ได้ให้เข้าไปเลยตั้งแต่เฮ็ดพุ้นล่ะจ้ะ
จังว่า
จ้า เพิ่นบ่ได้ให้เข้าไปเลยตั้งแต่เฮ็ดพุ้นล่ะ
เพราะว่าผมมาตั้ง
ครอบไว้เลย
มาแต่กี้คือเป็นกองอันนั้นธรรมดา เรามาสร้างอันนี้ครอบไว้เนาะ
จ้า
เฮ็ดหยัง
พ่อมานี่ดู
อยากได้อันนี้ ลูกสาวครับอันนี้
อ๋อค่ะ
พ่อบ่
แล้วแต่ เอาก็ได้ บ่เอาก็ได้ บูชาองค์ละเท่าใด
บูชา 100 ค่ะ เป็นพระผง อ๋อ ส่วนน่ะสิเป็นเหรียญ 200 ค่ะ
แล้วแต่อยากได้ก็เอา
กระเป๋าอยู่
ฮะ นี่ ลูกแก้วเนี่ยจับได้อยู่ตรงนั้นครับ เจ้าได้เบิ่งอยู่เนาะ ได้เบิ่งได้อยู่เนาะ
เพิ่นก็เอามาบูชานั่นแหละค่ะ เพราะว่าเพิ่นสิเอาอันถวายให้องค์พญานาคองค์ที่สาม
อ๋อ ที่สร้าง
ตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่จ้ะ
อ๋อ
เฮ็ดฝั่งนั้นบ่จ้ะ ข้างหลังบ่
นี่จ้ะ ตรงเต็นท์สีขาวนะ
อ๋อ อีกองค์หนึ่ง
จ้ะ สิเฮ็ดทั้งเบิดเจ็ดจ้ะ
อ๋อ
ทั้งเบิดเจ็ดองค์
ตอนนี้เฮ็ดแล้วสอง แม่น เหลืออีกห้า
งามเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดนะ
เหลืออีกห้า
งามงามงาม
เพราะว่ามารอบที่แล้วคือจังเพิ่นยังปิดบ่ให้เข้า
จ้า จ้า แม่นอยู่จ้ะ
งามอยู่
ไปบักหลาค่ะแพงไปจุดธูปเองก่อน
ธูปนี่มันเปียกด้วยจ้ะ
ธูปเปียกเพิ่นว่ามัน
บ่แน่ใจว่ามันสิติดบ่
ไม้สา
มันเปียกน่ะ
เอาไปจุดบ้านเฮาก็ได้
คือว่ามัน จ้าเมื่อจนเฮือนได้อยู่เอามาตากแดดเนี่ย
เอาเมื่อจุดเหือน เนาะ
จ้าแม่นอยู่
มัน
อยู่นี่หนูย้านมันบ่ติดหั้นนะเพราะว่ามันซุ่ม
ซุ่ม
เอาไว้ หยอดอะไรจ๊ะ
ย้อนนี่เลย มันก็เทิงแดดเทิงพัดลมอยู่นี่สิเป็นจั่งใด
กลับมาอันนึงเอาไว้ตรงตัวเลย
พอผ่านจับสลากทหารได้เลี้ยวหน้านี่พร้อม <laughs> แค่นี้บ่ แค่นี้อะเนาะ ไปเข้าไปกราบองค์พระธาตุกันบ่ในเฮา เข้าไปกราบองค์พระธาตุไป เข้าไปกราบองค์พระธาตุไปเลยไปขอบคุณครับ เลิกยัง
ก็31 31แล้วเหลืออีกตัวสุดท้าย
ใช่
31แล้วตัวสุดท้ายกำลัง
<laughs> เพิ่นกำลังอัน จุดธูป เพิ่นกำลังจุดธูปเสี่ยงทายกัน เลขธูป ท้าวเวสสุวรรณ ให้โศก อิติปิโสภควายมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมะระนังสุขังอหังสุขโต นะโมพุทธายะ สีเหมือนสายรุ้งเลย สีสวยสีเหมือนสายรุ้งว่าซั่นคนน้อยคนว่า อ่ะ เบิ่งเลขธูปท้าวเวสสุวรรณนำกันเด้อโศกไผม่านมัน ในโศกได้รับคืนเมื่อพร้อม ไป เตรียมตัวนำดอกบัวไป ถวายพระธาตุกราบพระธาตุข้างในบัดนี้ นี่คือทีมงาน เนาะ ไป ในขณะที่ ทีมงานกำลัง เดิน ประทักษิณ รอบองค์พระธาตุอยู่ ตอนนี้
กุศลด้วยกันนะครับ
ครบสามรอบแล้วก็ เอาอันดอกบัวไปถวายไปบูชา องค์พระธาตุ มีเลยกราบพระธาตุนำกันเนาะ เห็นบ่
พี่น้องพุทธศาสนิกชนนะครับ เข้ามากราบมาไหว้
เป็นปูชนียสถาน เป็นมิ่งมงคล เป็นที่เคารพศรัทธาและก็กราบไหว้ของ
ด้านนี้เลย
ชนชาติพันธุ์ลุ่มแม่น้ำโขงทั้งฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวเนาะ ให้ความเคารพศรัทธา ต่อองค์พระธาตุพนม มาอย่างยาวนาน เป็นเวลา 2,000 กว่าปีละ
ร่วมกุศล เป็นคุณงามความดี เป็นบุญญาบารมี เสริมสง่าเสริมราศี
ทีมงานกำลังมา
ให้กับตัวแล้วก็ ครอบครัวของเรา
นำดอกบัวย่างรอบองค์พระธาตุ
บูชาดอกไม้ธูปเทียน เข้าไปกราบไปไหว้ ไปนมัสการองค์พระธาตุพนม ต่อไปก็มากราบมาไหว้ทำบุญด้วยกันนะครับ เป็นต้นทุน เป็นค่าน้ำ เป็นค่าไฟ เป็นค่าภัตตาหารเช้าเย็น
ผู้คนก็จักหลั่งไหลมาจากทุกสารทิศเนาะ
ให้ท่านโชคดี ให้ท่านมีชัย
ที่มากราบมาไหว้องค์พระธาตุกัน
นะครับ มาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง พี่น้องพุทธศาสนิกชน ที่เข้ามากราบมาไหว้ นมัสการองค์พระธาตุ
ครูอาจารย์ของข้าพเจ้า
ครูอาจารย์ของข้าพเจ้า
ขอให้ครูอาจารย์ของข้าพเจ้า
มีความสุข
มีความสุข
อิทัง
ทัง
เทวตานังโหตุ
เทวตานังโหตุ
สุขิตาโหตุ
สุขิตาโหตุ
สัพเพเทวา
สัพเพเทวา
ขอให้เทวดาทั้งหลาย
ขอให้เทวดาทั้งหลาย
ลูกหลานไปวัดพระธาตุ อย่าลืมเด้อ ฝ้ายผูกแขน มาฝากย่าฝากยาย ฝากปู่ฝากตา ฝากพ่อฝากแม่ เด้อ พี่น้องพุทธศาสนิกชนนะครับ สิริมงคล ท่านก็บอกว่าเป็นการผูกดวงผูกบุญผูกบารมี เสริมสง่าเสริมราศีเสริมความดีให้กับตัว มาบูชาองค์พระธาตุครบตามกาล ทุกๆวันทุกๆเดือนทุกๆปีวันไหน ลูกหลาน พระบูชาถวายไหว้พระธาตุพนมองค์ศักดิ์สิทธิ์อีกเช่นวัน พุทธศาสนิกชนนะครับ ก็มากราบมาไหว้ นมัสการองค์พระธาตุพนม คนต่อไปก็มารับน้ำทำบุญด้วยกัน
ไปถ่ายรูปคุณน่ะ ไป ถ่ายรูปปะ ถ่ายรูปปะ
ไม่ถ่าย
ไม่ถ่ายเหรอ
รูปเต็มเพื่อนแล้วแหม
ไม่ ถ่ายนำกันทุกคนไง เบิดทุกคนไง
นั่นแหละ
ก็ถ่ายเบิดทุกคนไง ให้เขาถ่ายให้
รูปเต็ม
ไปเถอะ กลับมาถ่าย กลับมาถ่าย
เจ้าก็ถ่ายอันนี้หลายสามคนผู้เจ้าแหม นั่น
ด้วย เป็นนักการก็จะคู่เลยนะครับ คุณบุญธรรม สุขคุณ คุณพนาวุฒิ จันทคำ
อันนี้ก็คือหน้าวัดเนาะ หลังจากที่เราเข้าไปกราบพระธาตุ ไหว้พระธาตุ เอาดอกบัวไปถวายพระธาตุเรียบร้อย เราก็ออกมาข้างนอกกัน ก็ได้เวลาเนาะ <laughs> ลม
แล้วมานั่งกินสองคน ป้าด้วย เพราะว่าไงนะคะ อาบน้ำแล้วไปนั่งกินอาหาร
ผู้คนกำลังไหลมาบ่ขาดเลยเนาะ ขนาดบ่แม่นงานเด้นี่ จักมาแต่ที่ใดก็ดอก ก็ย้อนว่าศรัทธาต่อองค์พระธาตุพนมเนาะ ของเข้าของออก พ่อค้าแม่ค้าก็เต็มอยู่ ปกติเพิ่นบ่ให้ขายที่อะไรแถวนี้เนาะ อันนี้เราเข้ามาขายกันเต็มเลยนะ มันก็สิกลายเป็นธุรกิจไปเบิดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ต่อไปนี่ มันหยังก็ได้เนาะ เอาละ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนเนาะ ก็ขอขอบคุณหลายๆ ผู้ที่เข้ามาติดตาม เข้ามาชมเนาะ โอกาสหน้าจั่งค่อยพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ